ชายคนนี้เหนี่ยวไกปืนกระสุนทั้งหมดเข้าเป้าหัวตะปูอย่างแม่นยำและลูกสุดท้ายก็ตอกตะปูลงไปได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็เริ่มการแสดงโชว์ต่อไปเขาจะต้องทำให้กระสุนกระเด้งจากแผ่นเหล็กและไปโดนเสื้อเกราะตรงไหล่ของเขา และระดับความยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้เขาต้องยิงให้โดนถ้วยเล็กๆที่วางอยู่บนหัวของตัวเองอย่างแม่นยำและไม่มีสิทธิ์พลาด เขาผ่านทุกบททดสอบอย่างไร้ที่ติจนได้รับทั้งรางวัลและการยอมรับ และนั่นทำให้เขาถูกขนานนามว่าเทพเจ้ายอน วันถัดมาเขาไปลานประลอง กรรมการหยิบปืนออกมาสองกระบอก แล้วบรรจุกระสุนลงไปเพียงกระบอกจากนั้นก็เตรียมปืนให้พร้อมยิง สุดท้ายกรรมการวางปืนทั้งสองลงบนพื้นเพื่อให้ผู้ดวลเลือก ขุนนางผู้ท้าดวลมีสิทธิ์เลือกปืนก่อนแล้ว ชายคนนั้นก็หยิบกระบอกที่เหลือขึ้นมาโดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ตามกติกาผู้ท้าดวลทั้งสองต้องยืนในท่าพร้อมยิงและลั่นไกโดยไม่มีใครชิงจังหวะเปิดก่อน เมื่อกรรมการเริ่มนับถอยหลังชายคนนั้นกลับหันหน้าหนีและให้ขุนนางยิงก่อน เสียงปืนว่างเปล่าแม้จะเผชิญหน้ากับความตายขุนนางคนนั้นก็ไม่ร้องขอชีวิตเพื่อรักษาเกียรติของชนชั้นสูงเอาไว้ เขาชนะศึกแห่งเกียรติยศและเดินออกไปอย่างผู้ไม่เคยแพ้ใคร แท้จริงแล้วเขาคืออดีตขุนนางผู้ตกอับ งานของเขาคือรับจ้างดวลแทนขุนนางคนอื่นเพื่อแลกกับเงิน ไม่นานเขาก็ได้รับภารกิจใหม่การดวลครั้งนี้เกิดขึ้นในโกดังที่มีฉากกั้นขวางระหว่างทั้งสอง การดวลในครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงฝีมือแต่ต้องพึ่งสัญชาตญาณด้วย ทันใดนั้นแสงแดดก็สะท้อนเงาของเขาบนฉากกั้นฝ่ายตรงข้ามจึงลั่นไกใส่เงานั้นทันที แต่เขาก็ยิงไม่โดนอะไรชายคนนั้น จึงยิงสวนกลับผ่านช่องเล็กๆทันที เขายังคงให้เกียรติฝ่ายขุนนางแล้วรีบออกจากที่เกิดเหตุทันที ไม่นานตำรวจก็เข้าควบคุมตัวเขาเพื่อสอบสวนคดีที่มีขุนนางบางคนเสียชีวิต และขุนนางบางคนถึงขั้นเริ่มตั้งข้อสงสัยในฐานะขุนนางที่แท้จริงของเขา เพื่อปกป้องเกียรติของตัวเองชายคนนั้นจึงตัดสินใจหยิบปืนออกมาบรรจุกระสุนเพียงหนึ่งนัดแล้วท้าขุนนางผู้นั้นให้เล่นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต พวกเขาเล่นเกมนี้สลับกันเหนี่ยวไกในแต่ละรอบจนกระทั่งนัดสุดท้ายตกเป็นของชายคนนั้น ขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะเหนี่ยวไกอีกครั้งขุนนางผู้นั้นก็เริ่มหวาดกลัวและยอมรับตัวตนของเขาทันที โดยไม่กล้าตั้งคำถามถึงชาติกำเนิดเขาอีกเลย ทันทีที่เห็นภาพนั้นเหล่าขุนนางก็เงียบกริบ วันหนึ่งเขาได้พบกับเจ้าหญิงและตกหลุมรักเธอทันทีทว่าบารอนอีกคนก็ต้องการแต่งงานกับเธอเช่นกัน เขาจึงขอท้าดวลกับเขาทันที บารอนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ชายคนนั้นไม่เป็นอะไรเขาจึงสวนกลับไปบารอนล้มลงกับพื้นในทันทีชายคนนั้นชนะและได้เจ้าหญิงไป แท้จริงแล้วเขาโดนยิงแต่กรอบรูปของแม่รับกระสุนแทนเขาไว้ทัน สรุปคือที่พี่แกเสี่ยงตายมาตั้งนานแค่อยากได้แฟนสวยแค่นั้นเอง